สงคราม7ปีหรือสงครามโลกครั้งที่ศูนย์สงครามครั้งเนี้ยเป็นการที่มันเกิดสงครามก่อนหน้านี้แล้วมันก็พ่วงสงครามเรื่อยๆเห็นไหมสงครามที่ครั้งนี้มันใหญ่มากเพราะมันเป็นสงครามในสงครามในสงครามแล้วก็ในสงครามอีกที ซึ่งมันเป็นการขัดแย้งระหว่างประเทศในยุโรปก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศส ฝ่ายอังกฤษเนี่ยก็จะมีรัสเซีย ส่วนฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีรัสเซีย ออสเตรีย และก็สเปน ซึ่งสองฝ่ายเนี่ยสู้กันเพื่อแย่งอาณานิคมกันทั่วโลก ซึ่งมันส่งผลกระทบไปทั่วโลกและทุกทวีปทำให้โลกเนี้ยเปลี่ยนไปตลอดกาล อังกฤษเนี่ยสู้กับฝรั่งเศสที่แคนาดากับอินเดีย ส่วนรัสเซียเนี่ยต้องสู้กับรัสเซีย ออสเตรีย และก็สเปน ซึ่งสุดท้ายเนี่ยรัสเซียก็ได้คว้าชัยชนะจากรัสเซียได้เพราะรัสเซียเนี่ยถอนตัวออกจากสนามรบไปในที่สุด ก็เป็นการพลิกเกมทันที อังกฤษก็เอาชนะฝรั่งเศสได้ อังกฤษก็ขึ้นกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยก็จบลงด้วยการพ่ายแพ้แล้วก็เสียอาณานิคมไปเป็นแถบ แล้วก็เป็นการป